แทนลำไส้เรานะคะ เส้นบะหมี่ลวกแล้วนะคะ แทนลำไส้เรา ฟึบ ลำไส้เรานะคะ เวลาอยู่นะคะ โดนน้ำเปล่าเนี่ยเขาก็จะไม่เปลี่ยนสี ถูกไหม ไม่มีสารพิษอะไร นะคะ ปึ๊บ แทนลำไส้ของเรานะคะ หลังจากที่เราใช้งานเขาไปเนี่ย เราก็อาจจะเจอนะคะ สารเคมีบ้างอะไรบ้างนะคะ เราจะเปรียบเบตาดีนเป็นเหมือนนะคะ สารเคมี อ่า เรามาดูกันค่ะ เวลาเขาโดนนะคะ สารเคมีแล้วเขาจะเปลี่ยนสีเขาเป็น สีนี้เห็นไหม แล้วก็จะเริ่มนะคะ มีนะคะ ความเห็นไหมเริ่มเป็นสีน้ำเงินขึ้นนะคะ เมื่อเราเริ่มกินเคมีเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเป็นสีดำขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้นะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะ ด้วยการใส่นะคะเมท็อกซ์ลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะ คู่หนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งซองนะคะ ตัวนี้เป็นดีท็อกซ์ห้าระบบเลยทีเดียวนะคะ นี่มาดูส่วนผสมกัน เรียกว่า เยอะมาก เยอะมากนะคะ ส่วนผสม อ่า นะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกนะคะ ฝั่งหนึ่ง ทดลองดูค่ะ ปึ๊บ อ่า ใส่ไปนิดเดียวเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาทำนะคะ ปฏิกิริยากันทันทีเลยนะคะทำปฏิกิริยากันทันทีเลยนะคะ เราจะลองคนดู ว้าว Amazing มากๆเลย อ่า เห็นไหมคะ นี่เจ้าเมท็อกของเราไปต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ นี่ช่วยไปนะคะ มีสมุนไพรที่ช่วยบำรุงตับไตลำไส้หลอดเลือดของเราด้วย อ่ะ มาดูอีกหนึ่งการทดลองนะคะ กับเมท็อกของเรานะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต้านอนุมูลอิสระได้แล้วนะคะ อ่า มาดูกันค่ะว่าเขาจะช่วยนะคะ ขับ ความมันนะคะ แล้วก็สารพิษได้ขนาดไหนอีกนะคะ เราจะเติมด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเมท็อกซ์นะคะ นี่นะคะ แต่เราจะใช้ไขมันนะคะ น้ำมันเนี่ย ลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันนะคะ เขาแยกชั้นกับน้ำอย่างชัดเจนนะคะ อ่ะ แยกชั้นอย่างชัดเจนนะคะ เราจะนะคะ ใช้นะคะ เส้นบะหมี่ของเราเนี่ย แทนลำไส้เหมือนเดิมเลยนะคะ ลำไส้หลอดเลือดตับไตของเรา นี่ เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าไขมันจะลอยแยกชั้นกันนะคะ และเราจะใส่นะคะ สารเคมีนะคะ นี่คือตัวอย่าง ฟึบ ฟึบ นะคะ มาดูกัน เห็นไหมคะ ไขมันนะคะก็ยังคงรอยแยกชั้นอยู่นะคะเห็นไหมรอยแยกชั้นอยู่เห็นไหมคะ อย่างชัดเจนเลยนะคะไขมันก็จะรอยแยกชั้นอยู่นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเอานะคะเจ้าเมท็อกซ์นะคะ ใส่ลงไป ในอันนี้ นี่ มาดูกันนะคะว่าเขาจะสามารถนะคะดักจับไขมันได้ด้วยหรือเปล่า ว้าวคุณผู้ชมขา คุณจะเห็นเลยนะคะว้าวนะคะว่า ไขมันเมื่อสักครู่นี้นะคะ จับตัวเป็นก้อนค่ะ เห็นไหม ไขมันนะคะจับตัวเป็นเม็ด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 ขึ้นมาเลยนะคะนี่ นี่ต่างจากตรงนี้นะคะไขมันยังคงแบบแผ่ซ่านไปเห็นไหมเป็นกลมๆแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากคนที่กินเคมีไปแบบนี้นะคะมีเคมีในร่างกายแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราดื่มเมท็อกลงไปเนี่ยนะคะจะช่วยได้ไหม แม่เจ้า เห็นไหมคะไขมันนะคะ รวมตัวกันนะคะขึ้นมาเป็นก้อนๆก้อนๆกลมๆเลยเห็นไหมคะนี่คือการดักจับไขมันของเจ้าเมท็อกของเรานะคะมาดูแก้วนี้กันนะคะนี่คือแก้ว ชุดแรกนะคะ หลังจากเราใส่เมท็อกลงไปค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะเมท็อกนะคะที่ทุกคนควรกินมากๆเลยช่วยดู